ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการปล่อยเน็ตจากมือถือเข้าคอมตั้งโต๊ะด้วยสายชาร์จกัน นะครับ อาพอดีหลายท่านนะครับมีเฉพาะคอมตั้งโต๊ะอยู่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมนะครับแต่ว่ามือถือเราเนี่ยมันมีอินเทอร์เน็ตอยู่เราจะปล่อยเน็ตเข้าไปแบบไร้สายก็ไม่ได้เพราะว่าคอมตั้งโต๊ะมันไม่มีตัวรับสัญญาณทีนี้วันนี้จะพาทุกท่านใช้สายชาร์จนะครับ ต่อเข้ามือถือแล้วก็ปล่อยเน็ตจากมือถือเนี่ยเข้าที่คอมตั้งโต๊ะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือเอาสายชาร์จนะครับเสียบเข้าที่คอมนะนะครับโดยเอาปลั๊กชาร์จออกแล้วก็เอา ยู เอส บี เนี่ยเสียบเข้าคอม จากนั้นฝั่งชาร์จนะครับ ก็เสียบเข้าที่มือถือเหมือนกับเราชาร์จปกติเลย นะครับ พอเสียบเข้าไปเนี่ยนะครับ อ่าเราก็จะไปตั้งค่าอยู่ในตัวเครื่องนิดหน่อยนะครับโดยเข้าไปที่ตั้งค่านะ นะครับพอเข้าไปที่ตั้งค่านะครับให้ท่านมองหาคำว่าการเชื่อมต่อนะครับ อ่าหรือการแชร์นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าปล่อย ปล่อยสัญญาณผ่าน ยู เอส บี นะครับเนี่ยให้เรากดเปิดตัวนี้เลยนะครับหรือบางเครื่องอาจจะอาจจะเขียนว่า Hotspot ยู เอส บี ก็ได้นะครับ ก็ลองกดเข้าไปมันจะมีคำว่า ยู เอส บี แหละนะครับอยู่ในตัวกระจายสัญญาณ พอเราปล่อยเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวคอมตั้งโต๊ะเนี่ยจะเหมือนลักษณะเหมือนกับเราเสียบสายแลนขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะสามารถใช้งานเน็ตเน็ต จากมือถือเราได้เลยนะครับซึ่งก็ เป็นสิ่งที่ง่ายนะแล้วก็การส่งสัญญาณแบบแบบ ใช้สายชาร์จแบบนี้ความเร็วอินเทอร์เน็ตจะดีกว่าแบบไร้สายนะครับเพราะว่ามันมันต่อตรงเข้ามาเลย นะก็เหมือนกับเราเสียบสายแลนแต่ว่าตอนนี้เราเสียบสายชาร์จแทนนะครับ ก็คือเอาสายชาร์จมือถือเนี่ยเสียบที่มือถือแล้วก็เข้าคอมตั้งโต๊ะเลย ก็จะใช้ประโยชน์สำหรับท่านไหนที่ไม่มีโน้ตบุ๊กนะถ้าโน้ตบุ๊กเนี่ยมันมีตัวรับสัญญาณไร้สายใช่ไหมแต่คอมตั้งโต๊ะมันไม่มีนะครับเราก็ใช้วิธีนี้เอาเนี่ยถ้าเรารับ วัดความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าความเร็วอินเทอร์เน็ตเราสูงนะครับเราต่อเข้าคอมมันก็สูง จากนั้นเราจะทำอะไรครับดูหนังฟังเพลงหรือเรียนเกี่ยวกับ ออนไลน์ตอนนี้นะครับหลายท่านกำลังเรียนออนไลน์เลยนะครับเพราะว่า โรงเรียนไม่สามารถไปเรียนที่โรงเรียนได้เนาะอยู่ในช่วงยุคโควิดนะครับดังนั้น การเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับหลายท่านต้องการใช้อินเทอร์เน็ต บางท่านเนี่ยใช้ดูในมือถือก็ทำยากเพราะว่าจอมันเล็กใช่ไหมแต่ว่าเรามีเน็ตเพราะว่าอะไรตอนนี้ซิมเนี่ยมัน เน็ตมันถูกนะครับตอนนี้สองร้อยบาทความเร็วสิบเมกเลยนะครับแต่ละเครือข่ายเราสามารถใช้แพ็กเกจตัวนี้มาใช้ในการทำเป็นสื่อการเรียนการสอนได้ตัวนี้ นะครับ ท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆมาฝากนะครับก็ลองเอาไปใช้ดู นะครับท่านไหนที่มีคอมตั้งโต๊ะอยู่บ้านนะครับไม่มีอินเทอร์เน็ตเอ๊ะอยากปล่อยอินเทอร์เน็ตให้ลูกใช้เน็ตทำงานเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์เนี่ยก็ลองใช้ดูนะครับโดยใช้วิธีที่ผมพาทำนี่แหละ นะครับท่านไหนทำแล้วติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ